เฮ้ย เฮ้ย ว่ามึงทำอะไรเนี่ย กูก็เนี่ยนั่งฟังเพลงอยู่เนี่ย เห็นปะไอ้เหี้ย เพลงแม่งติดหูมากเลยไอ้สัตว์อย่าพูดถึงชิปปี้ชิปปี้ชาป้าชาป้านะไอ้เหี้ยมึงเจอเพลงนี้ก่อน ไม่ใช่วันนี้มึงมี challenge ที่ต้องทำ เออว่ะ Cuphead ไม่เข้าร้านค้ามันเป็น challenge ที่เราได้ตั้งขึ้นมานะเว้ย ซึ่งกฎมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ 1อาวุธที่เราต้องใช้ก็คืออาวุธที่เรามีตั้งแต่แรกก็คืออาวุธนี้ ซึ่งการที่ไม่เข้าร้านค้าท่านผู้ชมคิดว่ามันยากยังไงเหรอ มันยากอย่างนี้เว้ย คือในร้านค้าเนี่ยมันจะมีขายอาวุธ ขายพวก skill ต่างๆเช่น skill dash ที่เหมือนกับเป็นแบบ warp แล้วก็มันมีอาวุธที่ให้มาถ้ารวม DLC รวมๆทั้งหมดมันจะรวมประมาณ 9 อาวุธนั่นเองรวมถึงอาวุธหลักของเราด้วย ซึ่งเราจะตัดออกไปเว้ย เราจะใช้แค่อาวุธหลัก แล้วก็ Extra Health ที่มันมีขายอยู่ในร้านค้าเราไม่ซื้อด้วย แสดงว่า Health ที่เรามีมันมีแค่ 3 นั่นเอง แสดงว่าการที่เราทำพลาดหนึ่งทีมันเป็นปัญหาเลยนะเนี่ย 2บอสที่เราจะต้องสู้ไม่ใช่โหมด Simple แต่จะเป็นโหมด Regular นั่นเองพูดได้เลยว่าโหมด Regular แม่งยากมากๆเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่เรื่องตลกเด้อ กูเพิ่งผ่านมาเนี่ย มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ มันมีแค่2กฎแค่นี้ ซึ่งกูได้ลองดูมาแล้วนะเว้ยก็คือชีชกว่าจะจบได้ฮู้ ฮู้คือเวลาทั้ง2วันหรือไม่ก็3วันเนี่ย คือกูเล่น Cuphead ตลอดเวลาเลย คือกูต้องพยายามผ่านให้ได้ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ย ก็คือพวกด่านแรกเลยมันจะมีอยู่5บอสใช่ไหม easy สบายสบาย ไอ้ด่านมังสวิรัติพืชผักสวนครัวไอ้สลามอย่างเงี้ย ไอ้กบ Why? Why? Just son of a bitch kill me. Like, God. เฮ้ย กูอยาก parry เหรอ เฮ้ย กูอยาก parry มากเลยครัชเอ้า ช้ากูอยาก parry จังเลย Yes Yes ไอดวงจันทร์ที่กูไม่รู้ว่ากูผ่านได้ไง What? What? โอ้ชนะแล้วเหรอแล้วก็ดอกไม้ <laughs> I'm gonna fucking lose my own fucking mind. Why? <laughs> เฮ้ยเฮ้ย มันสมอง ฮะ ก็แบบว่า นะ A บวกนะ ก็แบบมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าพวกนี้มันจะ easy หน่อยนะเว้ยเพราะว่า you know มันเป็นบอสแบบออเดิร์ฟให้แบบว่าเราเตรียมตัวก่อนที่จะไปด่านที่2มันคือออเดิร์ฟให้แบบว่า เราแบบมี skill พอที่จะไปตะลอนด่านต่อไปอีกแล้วก็อย่าลืมด้วยนะว่าทุกด่านเนี่ยมันจะมี ด่านหนึ่งที่มันจะ unlock special ให้เราซึ่งเราต้องไป unlock เว้ย special บาง special สำหรับกูคิดว่ามันดีนะแต่บางอันอย่างเช่นมันไม่ดีอย่างเช่น special อันที่3เนี่ยคือเราต้องกดตัวเองค้างเอาไว้เพื่อบังคับไอตัว ulti นั่นเองซึ่งถ้าเกิดเรากด analog ไปทางซ้ายเนี่ย ulti แม่งไปทางซ้ายเปลี่ยนนู่นคือเราต้องบังคับไอตัว ulti ไงเพื่อ maximum damage มันไม่จำเป็นเลยแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งหมด5บอสเสร็จแล้วไม่รวมกับไอ้ run and gun นะ run and gun นี่คือข้ามไปเลยเว้ยเพราะว่าอะไรเหรอเหรียญมันไม่จำเป็นถ้าเกิด เราอยากเข้าร้านค้า run and gun น่ะไม่จำเป็นหน่อยเพราะมันให้เหรียญแต่ เราไม่ได้เข้าร้านค้าไง ฉะนั้นข้าม และ ladies and gentlemen we come to level 2เอาละครับช่วงนี้ level 2นะว่าจะเป็นช่วง level ที่คิดได้เลยว่า มันมีความยากเพิ่มขึ้นมาแต่ระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง จนแม่งต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวมันก็เหมือนเดิมนะว่าด่านที่2มันจะมีบอสอยู่แค่5ตัวมันมีเจ้าหญิงขนม ไอตัวตลก อาลาดิน เอ้ย มังกรและไก่ KFC ซึ่งไอ้บอส ไอ้ขนมกับอาลาดินเนี่ย เอารวมแล้วก็ไม่เท่าไหร่ถึงอาลาดินกูจะร้องแบบ จะเป็นจะตายก็เถอะแต่ก็ชนะได้ สบายด้วยพลัง skill ที่กูมีฮึฮึกูผ่านตระกูลโซมาเยอะไงฮึฮึหัวดอโอ้โอ้โอ้ขำที่อะไรฮะไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ย จะขำหาพ่อหาแม่แต่ไอช่วงบอสหลังๆเนี่ยมันจะเป็นช่วง บอสที่เรียกได้เลยว่าทรมานมาก ก็คือไอ้บอสตัวตลกเว้ยปัญหาของอาวุธหลักของเราเว้ยมันคือการยิงทางตรง และการที่เราแบบ ยิง8ทิศได้เนี่ยมันจะไปทิศ เหนือใต้ออกตกแล้วก็เฉียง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 ใช่ไหมแล้วไม่สามารถบังคับทางอื่นแบบไปเรื่อยๆเหมือนหมุนตามเข็มนาฬิกาได้เว้ยแสดงว่าการเคลียร์ลูกสมุนที่บอสมันเสกออกมาแม่งเป็นเรื่องที่ยากมากและโดยเฉพาะไอ้บอสด่านตัวตลกที่แม่งเสกหมามาเนี่ยโอเคตัดตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเพราะว่ากูตายเยอะไปมากๆเลยโอเค เยี่ยมก็คือไอ้บอสด่านตัวตลกนะเว้ยเราจะต้องเคลียร์ไอ้ลูกสมุนเว้ยฉะนั้นไอ้ปืนที่เราจำเป็นที่ต้องมีคือไอ้ปืนที่มันยิงเป็นวงกว้างแต่ว่าระยะมันจะสั้นหน่อยมันจำเป็นมากๆในการเคลียร์พวกมอนแต่ซึ่งเราไม่มีก็ชิบหายกันพอดีก็นั่นแหละว่าจะผ่านไม่ได้ก็ต้องทนทุกข์ทรมานหน่อยเพราะว่า phase สุดท้ายแม่งคือแบบ Jesus Christ กูต้องใช้ skill หลบแบบสุดยอดอะเพื่อที่จะผ่านตรงนั้นได้แต่กูก็ผ่านมันไปได้นะเว้ย hooray ได้ rank อะไรช่างแม่งกูไม่สนใจเราจะไปที่ด่านอื่นกันเลยดีกว่ากระดานไก่นั่นเอง <coughs> การที่เราจะสู้กับไอ้บอสไก่ได้คือเราต้องผ่านเจ้าหญิงขนมไปก่อนเราจะเข้าไปได้นะซึ่งการที่เราจะสู้กับปีศาจไก่นั้นมันจะเป็นให้การที่เราต้องบังคับเครื่องบินเหมือนในปีศาจดวงจันทร์นั้นน่ะมันยากไหม Hell yeah เพราะว่า phase บาง phase กูก็ไม่รู้ว่ากูต้องยิงอะไรกันแน่ phase แรก phase สองนี่คือ you know ต้องใช้ความเคยชินตายเยอะก่อนถึงจะแบบเริ่มเรียนรู้ไงยิ่งตายยิ่งเรียนรู้และดูจากเวลาที่เราตัดไปในช่วงตัดคลิปเด ชืบ ชืบ นี่คือช่วงเวลาทั้งหมดที่เราเล่นกับปีศาจไก่เว้ยไอ้พวกบอสพวกเนี้ยมันไม่ได้ยากเพราะอะไรเว้ยคือหนึ่งอย่างที่เราต้องเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือ เราต้องเลี้ยงเลือด ไอ้พวกปีศาจไก่พวกไอ้ เจ้าหญิงขนมอะไรช่างแม่งพวกนั้นอ่ะคือเราต้องเลี้ยงเลือดไม่ให้เลือดมันไปอยู่ที่หนึ่งเพราะว่าเลือดอยู่ที่หนึ่งมันก็เหมือนกับเราต้องระวังให้แบบสุดๆขีดต้อง safe มากๆเราต้องอยากมีชีวิตเพื่อแบบว่ารักษาตัวเองให้แบบ safe พอที่แบบว่าเราจะโดนฮิตแบบ ไม่ตายอ่ะเข้าใจใช่ไหมคือเราต้องเลี้ยงเลือดตัวเองเอาไว้ซึ่งกูต้องแบบกด retry หลายรอบหลังจากเลือดตกลงไปเหลือ2เนี่ยแล้วกูก็ชนะปีศาจไก่มาได้แล้วก็ holy shit ปีศาจมังกร Holy shit คือ ไอ้ปีศาจมังกรเนี่ยมันจะเป็น ตัวหนึ่งที่ช่วง phase แรกเนี่ยมันต้องเรียนรู้สักนิดสักหน่อยเพื่อบอกว่า จะผ่านไปได้ใช่ไหมปีศาจมังกรอะ ช่วงแรก phase แรกมันจะค่อนข้างงงงวยเพราะว่าแพลตฟอร์มมันจะขยับตลอดเวลา ซึ่งเราต้องโฟกัสกันเรื่องตรงนั้น แล้วก็ต้องโฟกัสกับบอส โฟกัส projectile ที่มันปล่อยออกมา แล้วก็โฟกัสข้างล่างที่แม่งปล่อยห่างขึ้นมาด้วย ซึ่งมันมีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้สลับกันไปมาด้วย แต่ phase แรกไม่เท่าไหร่ ไอ้ phase สองนี่หนักเลย ด้วยความที่ว่า phase สองเนี่ยมันจะเป็น phase ที่ไอ้มังกรมันจะสลับไปอีกฝั่งหนึ่ง สลับไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมและมันจะปล่อยไอ้ลูกสมุนตัวข้างล่างไอ้ลูกไฟเนี่ยไอ้ตัวดีเลยเนี่ยที่กูต้องโฟกัสที่แท้จริง แต่ว่า ด้วยความที่ว่าแพลตฟอร์มมันขยับไปด้วย ฉะนั้นกูก็ต้องโฟกัสด้วย และกูต้องโฟกัสบอสอีก ไอ้ลูกไฟเนี่ยมันจะกวนตีนอย่างหนึ่งคือ เราจะเดาไม่ได้ ถ้าเกิดมันกระโดดไกลขนาดไหน แต่เราจะเดาได้ว่ามันไปทางไหน ถ้าเกิดเราโฟกัสว่ามันหันหัวไปทางไหนอะสมมติมันไปซ้าย กูไปขวาดิ ถ้าเกิดมันไปขวา กูไปซ้ายดิ แต่ข้อเสียของมันก็คือ กูไม่รู้มันกระโดดไกลขนาดไหน เพราะแม่งโคตร random ต้องมา restart กับบอสตัวนี้เยอะมากๆ จนกูไม่อยากไปดูไอ้บ่อน้ำที่มันบอกเลยว่ามึงตายเท่าไหร่เนี่ย โอ้ แล้วก็อย่าลืม phase 3ด้วยนะ phase 3เนี่ยมันจะดูง่ายนะเว้ย ดูง่ายนะเว้ย ถ้าเกิดเราไม่ยิงอย่างกับพวกโง่นะ คือมันจะปล่อยลูกไฟ แต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องหลบก่อน มันจะเปิดช่องว่างบอกใหม่เองเว้ย คือเราต้องหลบไอ้ลูกไฟ เพราะถ้าเกิดเรายิงลูกไฟแตกปุ๊บมันจะกระจายอีก แล้วมันก็จะชิบหายกูอีก เพราะว่ากูมีเลือดแค่3แล้วมันชอบยิงดักด้วย ปัญหาคือไอ้บอสพวกเนี้ยมันชอบยิงดักเราเว้ย ฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่แบบ unpredictable สัสๆเลยนะเว้ย เราต้องเป็นคนที่แบบ unpredictable แบบศัตรูไม่รู้เลยว่ามึงจะทำอะไรประมาณนั้นกว่าจะชนะได้ก็ฮู้
Never back down. Never give up.
และหลังจากที่เราชนะบอสไปทั้ง 5 ตัวแล้วนะเว้ยเราก็ได้เข้าสู่ช่วงด่านที่ 3 ช่วงด่านที่3นะเว้ยมันจะมีบอสอยู่ประมาณ 7 ตัว 7 ตัวด้วยกัน บางตัวกูก็แบบชนะแบบไม่รู้กี่ครั้งนะ บางทีแค่ครั้งที่ 2 กูก็ชนะมาแล้ว เพราะว่ากูเปรียบเทียบกับไอ้มังกรเนี่ย คือกูผ่านไอ้มังกรมาได้พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่คณามืออะไรมากหรอก ไอ้โจรสลัดก็ตบไปแล้ว ไอ้หน้าเงือกก็ตบไปแล้วอีก แล้วกูก็เจอไอ้ฟุตดาฟกับลมที่แม่งหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์ แล้วกูก็เจอไอ้บอสผึ้งกับแพลตฟอร์มที่ไม่ได้เหมือนมังกรที่แบบมันไปเดินหน้าแต่ไอ้นี่มันไปขึ้น ซึ่งไอ้บอสด่านผึ้งคล้ายๆสเกลกับไอ้มังกรเลยแม่งยากพอกัน เพราะว่าไอ้ด่านไหนที่แพลตฟอร์มแม่งขยับเคลื่อนที่ได้แม่งโคตรน่ารำคาญ แล้วกว่ากูจะชนะมันได้ก็ โอ้ไม่ และหลังจากที่เราชนะไอ้แก๊งผึ้ง แล้วก็ unlock ทางไปยัน ไอ้ด่านบอสตัวหุ่นยนต์ ซึ่งไอ้บอสตัวหุ่นยนต์เนี่ยถ้าเกิดเอาตามตรงมันยากนะเว้ย เพราะว่ามันมี 3 อย่างที่เราต้องโฟกัส 1 คือไอ้เสาสัญญาณบนหัวที่มันยิงเลเซอร์ และเลเซอร์ของมันอ่ะมันจะกันลูกกระสุนเราไม่ให้ไปโดนตัวอื่นด้วย ซึ่ง เราต้อง เรียนรู้กับเลเซอร์ว่าเลเซอร์มันจะยิงที่ตัวเราเลยเว้ยแบบเล็งที่ตัวเราไว้อะเราแค่ต้องหลอกล่อมันสักพักหนึ่ง แล้วพอมันปล่อยเลเซอร์ในแบบที่ที่แบบว่า เวลาเรายิงอ่ะมันจะไม่กันลูกกระสุนปุ๊บเราก็โฟกัสยิงตรงอื่น แล้วก็อันที่2คือตรงกลางเว้ยตรงกลางมันจะปล่อยไอ้ เหี้ยอะไรสักอย่างที่เราต้องไป parry เพื่อที่จะปิด ใช้มันเว้ยเพราะถ้าเกิดเราไม่ parry แม่งจะแบบเราเสีย damage ฟรีๆไปอันหนึ่งเลยนะเว้ยฉะนั้นเราต้องไป parry แม่งและอันที่สามมันจะปล่อยยานข้างล่างสุดมันจะปล่อยยานออกมาเว้ยซึ่งเราต้องไปทำลายทั้งสามอันเนี้ยแล้วไม่ใช่ว่าทำลายเสร็จแล้วมันจะจบเลยนะเว้ยคือถ้าเกิดทำลายเสาสัญญาณปุ๊บไอ้เหี้ยนี่มันจะปล่อยอะไรออกมาถ้าเกิดเราทำลายตรงกลาง มือมันก็จะเสือกขยับได้แล้วมันก็จะปล่อยเหี้ยอะไรออกมาอีกข้างล่างไม่ต้องพูดถึงแม่งเปลี่ยนจากยานธรรมดาเป็นไอ้ยานปล่อยลูกระเบิดคามิคาเซ่เนี่ยแล้วพอเราจัดการ phase แรกได้ปุ๊บ phase ที่2ก็เริ่มต้นขึ้น phase ที่2นี่ก็นะแค่ ต้องระวังระเบิดแล้วก็ยิงหัวมันไปด้วย ส่วน phase ที่3นี่คือเอาตรงๆกูก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นอะไรนะ ไอ้เหี้ยแบบอยู่ดีกูก็มีพลัง อะไรสักอย่างเข้าสิงไอ้เหี้ยอยู่ดีกูก็ชนะเฉย What? แม้แต่ตัวกูเองที่แบบว่าเล่นเกมเนี่ยกูยังงงอยู่เลยว่าไอ้เหี้ย นี่ดวงกูมันแข็งหรือว่ากูมันเทพจังวะไอ้สัตว์แล้วหลังจากนั้นนะเว้ยเราต้องไปสู้กับบอส Tom and Jerry บอส Tom and Jerry มันเป็นบอสที่ phase 2ค่อนข้าง random phase แรกถ้าเกิดเราเรียนรู้มันง่าย phase ที่2มันค่อนข้าง random เพราะฝาขวดน้ำมันจะเป็นตัว ที่เราต้องหลบแบบดีๆจริงๆแล้วเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งตอนไหนเพราะถ้าเกิดเราอยู่ฝั่งนั้นเกินไปเราก็เสีย damage ไปฟรีๆส่วน phase ที่3มันง่าย ง่ายมาก ถึงกูจะตายไปแล้วก็เถอะ แค่เราต้องจัดการลูกสมุนแค่นี้มันก็ easy แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปสู่บอสตัวสุดท้ายเลยเว้ย บอสตัวสุดท้ายของด่านนี้ก็คือไอ้รถไฟ ซึ่งไอ้รถไฟเนี่ยมันจะน่ารำคาญตรงลูกสมุนที่มันจะปล่อยมาข้างบนเว้ยคือเราต้องควบคุมรางรถไฟของตัวเราเองให้มันไปข้างหน้า หรือข้างหลังอะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้ลูกสมุนข้างบนเนี่ยมันจะปล่อยของลงมาให้ดันรถไฟไปข้างหน้าอีกขั้นหนึ่งซึ่งถ้าเกิดมันปล่อยให้ลงมาแล้วมันเป็นขั้นที่บอสแม่งโจมตีก็เสียเลือดฟรีๆไปเลยจ้าและเราไม่สามารถตกรางด้วยนะถ้าเกิดเราตกรางแล้วก็เสียเลือดไปฟรีๆเลยนะจ๊ะ ฉะนั้นก็ระวังกันด้วยถ้าเกิดใครอยากลองนะแต่พอเราเริ่มเรียนรู้ไปปุ๊บบอสตัวพวกนี้ก็ค่อนข้างง่ายแต่ว่าข้อเสียของมันคือลูกสมุนของมันมันค่อนข้างน่ารำคาญซึ่งปืนไอ้ลูกซองกูใช้ไม่ได้ไงก็เพราะกูใช้แต่ปืนเดียวยังไงล่ะกูก็เลยแบบต้องใช้ skill สักนิดสักหน่อยแบบกระโดดยิงกระโดดยิงเคลียร์มอนลูกเคลียร์มอนเคลียร์อะไรอีกแล้วเราก็จัดการไปได้เว้ยและพอได้ถึงช่วงสุดท้ายของ เกมนี้ Inkwell Hell ท่านผู้ชมคงจะรู้ว่าบอสใน Inkwell Hell คืออะไรบ้างนะถ้าเกิดใครเคยเล่น Cuphead มาก่อน King Dice อ๋อไอ้ลูกเต๋าหัวดอเนี่ย คือไอ้ King Dice เนี่ยปัญหามันจะอยู่ตรงไอ้นี่เว้ย ลูกเต๋า เราต้องเรียนรู้เรื่อง motion ของลูกเต๋าว่าถ้าเกิดมันอยากจะสุ่มให้เลขที่เราต้องการเราต้องทำยังไง คือพอถึงเลข3ปุ๊บกระโดดแบบไวๆเลยแบบตึ๊กๆให้แบบ ถึงเลข3จะได้ไปเลข3และไอ้บอสที่อยู่เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่ไหมมันคือ mini boss ที่เราต้องสู้ แสดงว่าเราไม่ได้เรียนรู้แค่อย่างเดียวเว้ยเราต้องเรียนรู้อีก9ตัว mini boss ที่เราต้องไปสู้นั่นเองทรมานมาก แต่มันไม่ใช่หมายความว่าบอสมันจะยากอะไรนะเว้ยบอสมันง่าย มันง่าย บางตัวมันง่ายมาก อย่างเช่นบอสตัวที่3ตัวที่6ตัวที่8ตัวที่7อย่างเงี้ยง่าย แต่กูไม่ชอบตัวที่1ตัวที่5แม่งน่ารำคาญมาก ซึ่งปัญหาของ King Dice อีกอย่างหนึ่งนะเว้ยคืออย่าลืมว่าเลือดเราเหลือ3แสดงว่าเราต้องห้ามเสีย damage แม้แต่ครั้งเดียวก่อนที่จะไปสู้กับ King Dice แล้วก็ อยู่ที่ดวงเราด้วย เพราะถ้าเกิดเราดวงไม่ดีแล้วไปสุ่มเจอไอ้ start over ก็เรียบร้อยดิครับ รออะไรอะกด replay เลย หรือจะเป็นแบบกูก็ได้ที่แบบว่ากูแบบ ฮึดสู้ แบบเฉีย start over เอาวะ มา Never give up Never give down never what
Never give up.
โอ้ยย้อนกลับไปมา แล้วพอเราถึงช่วงสุดท้ายเว้ย ช่วงสุดท้ายจบแล้วถึงตรงคำว่าฟินแล้วใช่ไหมคิดว่าแบบจบคำว่าฟินปุ๊บแล้วแบบจะจบอย่างเงี้ย แล้วจะจบไปแบบโอ้ในที่สุดกูก็ผ่านในเวนี้สักที โอ้ shit ใช่ท่านผู้ชม King Dice แม่งจะปรากฏกายแล้วก็มาฆ่าเรานั่นเอง ซึ่ง นั่นแหละคือปัญหาที่เราต้องเลี้ยงดูเลือดตัวเองเอาไว้ มันลำบากมาก ลำบากชิบหายจนกูต้องเรียนรู้จนไอ้บอสตัวที่ 5 ที่กูคิดว่าไม่น่ารำคาญกูชนะมาได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเลยก็ยังมี มันน่าจะบอกอะไรบางอย่างได้เลยนะ ว่ามันน่ารำคาญขนาดไหนเนี่ย ว่ามันสื่อถึงว่าอะไรว่ากูต้องเรียนรู้มากแค่ไหนเนี่ย และด้วยโชคลาภที่ได้มาแล้วก็ไปชนะ King Dice มาได้นั่นเอง Yes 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 oh finally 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 fuck finally what the hell yes fuck yes oh my god Yeah, let's fucking go let's go let's fucking oh my god และหลังจากที่เราชนะ King Dice เสร็จมันก็ได้เปิดประตูขึ้นมาสู่บอสตัวสุดท้ายของเกมนี้ The Devil The Devil ก็นะมันเหมือนบอสตัวที่เราเคยสู้กันมาก่อนแล้วคือเราต้องเรียนรู้ pattern ของบอสตัวนี้นั่นเอง ซึ่งจะบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้บอสตัวนี้ phase แรกยากสัสๆ <laughs> แม้แต่กูเองกูยังตายกับบอส phase แรกมาแล้วนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าบอส phase แรกมันค่อนข้างน่ารำคาญ ไม่ใช่กับอะไรกับลูกสมุนที่แม่งโผล่มา บางทีแม่งโผล่มาพร้อมกับไอ้ท่าของบอสอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ดีมอนโผล่มาอีกฝั่งนึงแต่บอสมันโผล่มาอีกฝั่งนึงกลายว่าอะไรอะชนดิเฮียกูเสียเลือดฟรีๆอีก เบลอ และเราก็ต้องเรียนรู้มันเสกอะไรออกมาอีก phase แรกเสร็จใช่ไหม phase 2นี่คือพูดได้เลยว่าตอนที่เราไปถึง phase 2ปุ๊บแม่งเข้าไป phase 3เลยเพราะว่ามันดูง่ายนะเว้ยถึงตาแรกกูจะโดนระเบิดก็เถอะแต่อย่าไปกลัวอะไรเพราะระเบิดมัน parry ได้นะเว้ยมัน parry ได้แต่กูไม่ยอม parry เฉยกูอยากทำ damage ที่และหลังจากเข้าสู่ phase 3 phase 3นี่เป็นช่วง phase ที่กูตายบ่อยอยู่เหมือนกันเพราะว่า phase 3ลูกสมุนมาเยอะมากและกูต้องโฟกัสลูกสมุนแบบสุดโต่งเลยหลังจากที่มันโดนเรายิงเข้าตานะเว้ยมันก็ร้องแหวแหวเหมือนมันโดนพริกไทยเข้าตานะเว้ยเราก็จัดการมัน Yes! Fuck yeah! Fuck yeah! Yeah, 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 yeah. I say hey, what's going on? Woo! Fuck yeah! Finally I fucking finished it. ในที่สุดกูก็จบเวรนี้สักทีเฮีย แล้วก็จบ และนั่นนะท่านผู้ชม ชนะ Cuphead ยังไงโดยไม่ต้องเข้าร้านค้าเลย ก็เป็นไงกันบ้าง ถ้าเกิดใคร enjoy คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้คนอื่นเห็นด้วยกันจะเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปต่อไป บ๊ายบาย Adios ครับท่านผู้ชม bye.